จะอยู่จนเกษียณนะครับ ครับให้สัญญาณไฟเรียบร้อยใช้คนจุด3 คน
คนอยู่ในศีลอยู่ในธรรม
ครับ ทีมงานเขาก็จะเข้าบังเกอร์โดยที่ไม่ต้องบอก คนที่จุดนะครับจุดแล้ววิ่งล้มห้ามลุกแล้วคลานต่อไปเลยนะครับ จะเพิ่มเวลาให้
ต่อไปเป็นการนำเสนอบั้งไฟตะไลล้าน
จุดแล้วครับท่านบั้งไฟตะไลล้านซุ้มต้นคูณ
ของซุ้มต้นคูณ
เอาลงนี้ลงนี้มีหวานเลยเลยโอ้ยเข้าแล้วครับท่าน เบิ่งเอากันเลยนะ เบิ่งเนี่ย มันคือหุ่นทักเจ้าของแท้ เบิ่งเอาครับเบิ่งกันควันออกแล้วเบิ่งเลยเด้อ
ออกมามันทุกคนอยู่
นับเบิ่งกันเลยเด้อที่งาน
โคลาเบิ่งมูนะโคลาเด้อ
หลายคนจุด สองคน ครับจุดแล้วครับท่านจุดแล้วนี่นะครับ บั้งไฟตะไล3 ล้านสอสายฝน ที่เปลี่ยนนั้นยิ่งขึ้นยิ่งใหญ่นะครับ ปีนี้บอกว่ามานะเข้าครบทุกรูแล้วครับตอนนี้หมุนนะครับ ครับตัวนี้ไปนะ แต่อย่างสวยงาม
สีงามใช่ไหม
ครับโอ้โห อย่างไรแล้วก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากท่านผู้ชมทุกคน ดูแล้วครับท่าน ตาย บั้งไฟ เข้ารูหนึ่งรูสองรูสาม
และรูสี่
รูห้า และรูที่หก หมดแล้วครับท่านตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วครับท่าน เอาแรงเชียร์แรงใจ
ขอแรงใจพี่น้อง
ครับ มันแจกได้ถึง6 ครั้ง
โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับ ไปไม่รอด
ขอ
เสียงปรบมือให้กับ
ปีหน้าแก้ตัวใหม่
2 ล้านปีแรกยังขึ้นขนาดนี้ปีหน้าสูตรสำเร็จแน่นอน
มันนั่นอยู่ให้เจ้าเดียว